กินผักกว่าป้าเขากิน ถ้าเริ่มผจญพรรษาขององค์เทวดาทั้งเก้าองค์ จากเดือนเก้าคืนหนึ่งขามหนึ่งเดือนเก้าคืนเก้าขามวันละองค์ไม่ใช่เขากินวายถูกไล่เขากินถ้าเริ่มผจญพรรษา
อ๋อ
แค่แค่เขาอ่านในซอ ต้าโวเกงกีหวังตายเต กินนี้ปีนี้นะ จะท่าขีขี้หวังตายเตใช้จี้ช่วยเก้า ก็เข้าบ่อรายละเอียดมาเลยว่ากินฉันเริ่มผจญพรรษา คำว่าไม่ใช่แต่ยิดนั่น
ครับ
แค่เข้าอ่านกีหวังตายเตเอเส้งกันยิด ไม่เฉลิมพระชนมพรรษา
ถึงกัวปลาครับแป๊ะเบง เริ่มกินผักได้ผันพือหรือว่าที่ไปที่มา
ก็ คนจีนแค่มาทำเมือง แค่ ทำมากิน แหลดีบุกในเมืองกว่าป้าในอดีตนั่น
ครับ
ก็มาทำมากิน ก็มีโลลาบาดโลหาเกิดขึ้นในกว่าป้า ถึงเพราะ บรรพบุรุษของศาลเจ้าเนี่ย เขาบอกว่าที่ก้อนแค่ว่าเขาอยู่ในเมืองจีนนั่น เวลาเกิดโรคระบาดเนี่ย เขาก็ต้องประกอบพิธี ประกอบพิธีกินผัก ถ้าเริ่มผจญพรรษาขององค์กีของตายเต และโลภัยค่าเจ็บจะคุมยุ่งจะให้จะบ้านจะเมืองไปหมด ก็เริ่มหยุดทึกปฏิบัติจากปีนั้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ กินผัก ก็เขาบอกว่า กินเก้าวันเก้าคืน
ครับ
พิธีนี้จะประกอบได้เมื่อเดือนเก้า คืนหนึ่งขาม จนถึงเดือนเก้าคืนเก้าขาม แต่ว่าก่อนเนี่ยที่เดือนเก้าคืนหนึ่งขามเนี่ย เดือนแปด เดือนแปดของจีนนั่นบางปีมันจะมี ยี่สิบเก้าวัน
ครับ
หรือว่าบางปีสามสิบวันมันไม่แน่นอน ถึงเดือนแปด คืนยี่สิบเก้าขามหรือเดือนแปดคืนสามสิบขามเนี่ย
ครับ
เขาจะทำพิธีหยกเส้าหล่อเตงก่อน หยกเส้าหล่อเตงเสร็จก็เข้าทำพิธีโก้เฉียงอิ๋วล้างบ้านล้างเมืองให้สะอาด ให้หมดก่อน ก่อนที่จะไปรับเสด็จองค์กิวองตาเตอย่างมวลมาลงมาอย่างมวลมนุษยชาติ ในปีหนึ่งนึงทำได้แค่เก้าวันเก้าคืนนะนะเนาะ
ครับ
ไม่ใช่ที่ทำได้ทุกเดือนทุกร้อยไม่ใช่ กินผักก็ขวปลาก็อะไรอะ กี่หวังตายเตเอเส้นกันยิดคือว่างานจะเริ่มปัจจุบันซ่าขององค์กี่หวังตายเตอะ
ถึงไอ้เก้าวันเก้าคืนนั้นต้องทำอะไรบ้างผันพึ่ง
เก้าวันเก้าคืนก็คือ ให้ถือศีล ถือศีลเนี่ย ละงอนละเวน ข้อข้าวทุกชนิด ห้ามเอาชีวิตอื่นมาเลี้ยงชีวิตเราละพูดไงให้
อ่า
แล้ว
ลูกหล้านที่อยู่ต่างที่ต่างแดนที่ยังไม่นั่นก็อยากจะเชิญชวนมาเที่ยวงานกินผักบ้านเราเชิญครับ
ลุล้าน ลุล้านก็เมืองก่อปาน เขตจ้าบ้านจ้าเมืองไปเร็ว ไปประกอบ ทำมาชีพ อย่างต่างจังหวัดทุกจังหวัด ในประเทศไทยเนี่ย ลุล้านก็เมืองก่อปานะพอเดือนเก้าคืนหนึ่งขามเนี่ยถึงเดือนเก้าคืนเก้าขามเนี่ยถ้ามีโอกาส ให้กลับมา แล่ว่าประเพณีกินผักข้อกว่าปลาเนี่ยกับตอนเนี่ยมันอย่างยุ่เนี่ยอย่างเหมือนกันเดิมหรือไม่ มาถ้ามีรู้มีล้านมีเผือนฟุ้งผักปัวก็พามาเลย งานกินเจจุดประทัด ของเมืองก่อปลา ไม่เหมือนที่แห่งใดในโลก